สวัสดีพี่น้องป้องปายพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนทุกคนทุกท่าน ที่กำลังเข้ามารับชมทั้งสอง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับมื้อนี้มาพบพ้อกันกับบรรยากาศยามเย็นๆวันที่ 19 กันยายน 2567 มื้อนี้มื้อที่พายุที่จะเข้าฝั่ง ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา ให้ระวังให้เตือนให้ระวัง พายุโซนร้อนชูริคเนาะที่กำลังทวีกำลังแรงขึ้นจาก พายุดีเปรสชันเป็นพายุโซนร้อน สิชื่อว่าชูริค ช่วงวันที่ 19ของวัน 21บรรยากาศกับมืดฟ้ามัวดินมาแล้วพี่น้องป้องปาย ฟ้าแลปีปีมาแล้วพี่น้อง ซึ่งบรรยากาศมื้อนี้ฝนกำลังเริ่มตกรินมาแล้ว บางพื้นที่ทางภาคอีสาน ทางอุบลก็ตกแล้วศรีสะเกษ เบิ่งบรรยากาศยามเย็นๆฝนกำลังมาเบิ่งอัปเดตเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุโซนร้อนชูริค ขณะนี้โซพายุโซนร้อนชูริค ก็อยู่บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนบนของเมืองดานังเด้อพี่น้อง ซึ่งคาดเคลื่อนไปจากเดิม ที่รายงานไปเมื่อวานว่า พายุจะเข้าสู่เมืองดานังเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางมุกดาหารสกลนครอุดรธานี แต่สำหรับมื้อนี้พายุจะคาดเคลื่อนไปนิดนึงเด้อพี่น้อง พายุจะเคลื่อนตัวขึ้นไปทางตอนบนอีกจักนิดหน่อยนึง เข้าสู่ทางเมือง ตอนบนของเมืองดานังประเทศเวียดนามตอนกลางเนาะ พายุจะเคลื่อนเข้าสู่ ประเทศเวียดนามและเข้าสู่สปป.ลาวทางเมืองเซกองแขวงเซกอง เขาสะหวันนะเขตตอนบนทางเมืองท่าแขก คำม่วน ไปทางเวียงจันทน์ ฟังควบคุมมาปกคลุมมาถึงภาคอีสานด้านมุกดาหารนครพนมหนองคายบึงกาฬสกลนคร อุดรธานีฮอดจังหวัดเลยก่อนจะเข้าสู่ภาคเหนือทางพิษณุโลกจังหวัดน่านสุโขทัยจังหวัดตาก ฮอดเชียงใหม่เชียงราย พอพายุขึ้นฝั่งก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันเด้อพี่น้องป้องปาย ขณะอยู่ที่ไสอยู่ฝั่งเวียดนามทะเลจีนใต้ตอนกลางก็เป็นพายุโซนร้อน พอขึ้นฝั่งก็อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชัน แต่ก็ทำให้ฝนตกหนัก บริเวณภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง ภาคตะวันออก ขณะนี้ฝนกำลังตก ทางสปป.ลาวพื้นที่สีเขียวๆสีแดง คือกลุ่มฝนใหญ่ แนวด้านหน้าแนวหน้า เป็นบริอิทธิพลของพายุบริเวณขอบรอบหน้ารอดหน้า ที่จะมาหอดก่อนเนาะจุดศูนย์กลางของพายุยังวันขึ้นฟังแต่ว่าด้านหน้า ขอบหน้ารอบนอกมาหอด ฝั่งประเทศไทยพี่น้องทางมุกดาหารด้านตะวันออกทาง อีสาน อุบลราชธานีมุกดาหาร คาดว่าค่ำคืนที่19ต่อวันที่20ฝนจะตกหนัก หนักสลับเบา หนักเป็นบางพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่สีแดงที่เส้นทาง ศูนย์กลางพายุพัดผ่านเด้อ ทางมุกดาหารนครพนมหนองคายพลบึงกาฬ ไปฮอดอุดร เส้นทางพายุพัดผ่านศูนย์กลางพายุ เปลี่ยนผ่านในคืนวันที่19วันที่20จะ ทั่วทุกจังหวัดของภาคอีสานฝนตกหนักสลับเบา ทั้งวันเลยพี่น้อง ก็ให้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลัน ผู้ที่อยู่ใกล้ห้วยใกล้ห้องใกล้ลำน้ำก็เตรียมตัวอพยพถ้าเห็นว่า บ่เป็นท่าเนาะเห็นว่าเป็นตาน้ำขึ้นท่วม อยู่ใกล้ห้วยใกล้ห้วยใกล้ห้อง ก็ระมัดระวังเตรียมตัวไว้มาฝนมากลางคืนก็ เดี๋ยวนี้บ่ทันเนาะ พายุหมุนลงกวางลงกวางเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆคาดว่าจะขึ้นฝั่งภายในเมื่อคืนวันที่19นี่ละ วัน20ก็ทะลุเข้าประเทศสปป.ลาวเข้าทางภาคอีสานตอนบน พายุอาจจะคาดเคลื่อนไปขึ้นกลลงนิดนึง ตามภาพจำลองและโมเดลที่ให้มา เบิ่งนี่เนาะ ขณะนี้กลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่มหึมา จากพายุชูริกกำลังเคลื่อนตัว จากสปป.ลาวจากเวียดนาม เคลื่อนตัวเข้าสู่ทางอีสานตอนบน ในแนว มุกดาหารนครพนมบึงกาฬสกลนครพุ่นละ ลงมาถึงหอดอุบลศรีสะเกษอีสานตอนล่าง สำหรับค่ำคืนวันที่19ต่อวันที่20ฮอดวันที่21ขณะนี้พายุกำลังอยู่ใต้ฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนของเมืองดานัง ซึ่งปกติแต่ก่อนพายุจะเข้าสู่เมืองดานังตรงเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน พุ่งเขาตรง มุกดาหารเลย สกลนครอุดร แต่ตอนนี้ล่าสุดวันที่19พายุขยับเส้นทาง อวยหัวถึงไปอีกจักน้อยๆขึ้นไปทางตกเฉียงเหนือไปทางนครหลวงเวียงจันทน์นา แม่งแขวงคำวันทาแขก รอยต่อสองฝั่งประเทศไทย น้ำขวม สองฝั่งน้ำโขงไทยลาว นครพนม เวียงจันทน์ หนองคาย พายุจะพัดผ่านบริเวณตอนนี้ ช่วงนี้เนาะ สำหรับจังหวัดภาคตอนใต้ ก็จะได้รับผลอิทธิพลของพายุนี่ พายุกลุ่มฝนกำลังเข้ามา ข้ามเขตเข้ามาฮอดฝั่งตะวันออกของภาคอีสานแล้ว ทางมุกดาหาร นครพนม ฮอดอุบลราชธานี ฝนกำลังตกแถวศรีสะเกษ แต่ว่ากลุ่มฝนใหญ่ กลุ่มฝนใหญ่คือกลุ่มเขียวๆ ใหญ่ๆ สีส้มๆ สีเหลืองๆ กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างช้าๆ ช้าๆ พี่น้อง คาดว่าค่ำคืนนี้เข้าสู่ภาคอีสานตอนบน สารคาม ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อุดรธานีพุ้นละ จะหนักแถวๆ อีสานตอนบน ทั้ง แล้วก็ท่วมทั้ง สปป.ลาวนำ ในแนวเลาะๆ หน้าน้ำโขง เวียงจันทน์ ฮอดหลวงพระบาง ไชยบุรี คำม่วน ก็เตรียมตัวเบิ่งสถานการณ์น้ำผุดขึ้น ผู้ใหญ่ไกลลำห้วยลำฮ่อง เป็นพายุที่เขาลูกแรกที่เข้าสู่ภาคอีสานตรงๆ แต่ก็บ่ถึงกับตรงๆ ปานใด เพียงแต่เฉียดๆ ไปนิดนึง มีผลกระทบพอสมควร ฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลันได้บางพื้นที่ สำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ กันว่าการเคลื่อนที่ การเคลื่อนตัวของ
มาแล้ว พายุมาแล้ว
ชูริก อาจารย์ฝนตกพี่น้อง
ชูริก ชูริกมาแล้ว ชูริก มาแล้ว ฝนเอ๋ย เข้าฮอดอุบลแล้วเด้อ ชูริก ชูริก ทางอื่นเป็นเนาะ ทางอื่น ทางอื่นใส่เนาะ ทางอื่นมาฮอดหรือยังเนาะ ฝนตก ยามตียามตรงหรือยังเนาะ ทางอื่น ทางนี้มาฮอดเด้อ ทางนี้ ชูริกมาฮอดแล้วพี่น้องป้องปาย มืดตึบมาแล้ว ฝน 21 ฮอด 19 ฮอด 21 ระวังน้ำท่วม พายุโซนร้อนชูริก เข้าสู่ประเทศไทย ว่าซั่นว่า ก็เตรียมตัวจะขึ้นฝั่งเวียดนามมื้อนี้ ด้านหน้ามาฮอดแล้ว พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย มาแล้ว มาแล้ว ชูริกมาแล้ว